สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ สายเปตองวันนี้ผมมาที่สนามนครรังสิตมาชมการแข่งขันเปตอง วันนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศของหลายรุ่นนะครับ รุ่น สิบสาม ปี สิบเจ็ด ปี คู่ทั่วไปชายแล้วก็อาวุโส หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แต่ที่ผมจะให้ดูก็คือ คู่เด็กนี่ครับ เด็ก สิบสาม ไม่เกิน สิบสาม ปี แต่ที่เล่นอยู่นี้มี แปด ปี เก้า ปีเท่านั้นครับ เดี๋ยวจะให้ดูเด็กคนนี้ เนี่ย วันนั้นตีเปตองดีมาก ตีเปตองที่ผมเอาเฉพาะที่ผมนับไว้ สิบเก้า ลูกมันถูก มันถูก สิบหก ลูกครับ ผิดสองลูกสกิดลูกหนึ่ง จะดูว่าวันนี้มันจะแม่นเหมือนเดิมไหม มาดูนะครับ อันนี้หัวแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะ อันนี้ก็ เป็น Gundam จะได้ตีก่อนนะครับ ดูว่า Gundam จะตีโดนไหม โอ้โห ยังไม่ถ่ายคลิปช็อตเลย
สวยมากน้อง Gundam
Gundam ถูกเหมือนกัน
น้องกันดั้ม
ลอยสวยมากลูกเนี้ย มาดูนะครับ ก็ชิงที่หนึ่งที่สองเฉยๆครับ แต่เด็กก็รู้จักกันเล่นอยู่ด้วยกัน
มาดูไปเรื่อยๆนะครับผม
ดูฝีมือ วันนี้เข้ามา โอ้โห ตัวซ้อน
โอ้น้อง Gundam เข้าดี เข้าดีมากเลยเข้าเข้าดีกว่า กว่ากว่าตอนนั้น
ดูบังกายตีหรืออะไรตีใช่ไหม
น้อง Gundam นี่เพิ่ง เพิ่งเล่นแค่
โอ้เกือบครับลูกนี้
เพิ่งเล่นแค่ประมาณสองเดือน
อันนี้มันตียากครับลูกนี้
ถูกถูก
ตีตียากครับลูกนี้ ต้องเข้าคุมหรือเปล่า ลูกนี้เข้ายาก ตียาก ลูกนี้หลุดครับ ลูกที่คุมอยู่นี้อาจจะทำให้ทีมเสียแต้มเดียวครับ ลูกที่มีทัดเข้ามา
ก็เชียร์กันสนุกสนานกันนะครับ
เมื่อสักครู่ลูกมันซ้อนกันอยู่สองลูก บางกายตี ตีเมื่อกี้ครับ ติดสองลูก เพราะว่ามันตียากเขาระแวงลูกล่าง
อะไร
เขียวเข้ารถ
ยังไหม
เดี๋ยวมันก็ออก
ไม่ได้ต้องเปิดสตาร์ทมันออกมา
อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้กี่แต้มครับหนึ่งแต้มครับผม
ได้หนึ่งแต้มครับ
อ่าเราก็มาดูกันต่อนะครับ แข่งขันกันอยู่นะครับ
ฟีฟ่าเข้าลูกนี้สวยครับเนี่ย
จากคณะกรรมการนะครับผม
ดูเมทัศน์เข้าบ้าง
ตอนนี้ก็น้องกันน้องฟีฟ่าก็เข้าไปแล้วนะครับ ก็ดูกันไป
เมทัศน์โยนมา โอ้ เมทัศน์ก็เข้าดีครับ หลุดไปนิดนึง เดี๋ยวจะเข้าคมอีกนะ
นี่หนึ่งแต้มแล้ว จดแต้มได้เลย โอเคพร้อมมีคนจดแต้มนะครับ
อ่า ซอซอจดอยู่ อ่าเมทัศน์ก็มาลูกนี้สวยครับอุ้ยหลุดหน่อยหนึ่งครับ แบบนี้ต้องเข้ามาคุมอีกลูกหนึ่งแหละครับ เมทัศน์เข้าไปตองหลุด
ก็ดูดูท่านผู้ชมดูกองเชียร์ก่อนครับโอ้โหกองเชียร์อายุไม่เกินสิบสามกองเชียร์เยอะมาก
ผู้ใหญ่ไม่มีคนดูเลย <laughs> เนี่ยอ่า Gundam ปั๊บได้ลูกหนึ่งเชียร์จันโอ้ยเตะจันหน่อยหนึ่ง แรง
เล่นแบบซ้อมเลยครับเล่นแบบซ้อมเลย
เมเมทัศน์หลุด เนี่ยครับ ตามภาษาเด็กเขาเขายังไม่รู้ใครได้กันนี่เนี่ยเนี่ยเจ้านี้โยนโยนก็ดีตีก็ดีครับดูนะ <laughs> ดูเชิงเขาดิ <laughs> อะไรครับ นั่นไง เข้ามาแต่
ดีแล้ว
เขาคมอย่างเดียว
อย่าตีเลยเหลือเข้าเข้าเหรอ
เข้าครับตีไม่ได้ โอ้ยลูกนี้แรงครับ แรง
อันนี้ก็ปล่อยเขาเล่นนะครับปล่อยเขาเล่นไป
โอ้ยถ้าตกนนก็เลยสิพี่
สรีระของเขา
อัพ จะทำให้ทีมสีเตรียมแต้มเดียวกับลูกไทย <laughs> เอ้าได้สองเลยโห
โอ้ยน้องกันน้องฟีฟ่าเข้าดีมากเลย
อันนี้ก็ฟีฟ่าเข้ามาได้สองลูกแล้วครับ
สองแล้ว
โหลด
โอ้จะสามเอาเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวช็อต เข้า ตรงนี้ได้โอ้ยเลยเอ้ย
เขียวเลยเข้าใต้รถ
วัดวัดได้อย่า
โอ้ยเตะแล้วไม่ได้ได้แต้มเดียว
อย่าไปเตะ
เขาเตะแล้วครับ
เตะแล้วได้แต้มเดียวอย่าไปเตะ
ได้แต้มเดียว
แต้มหนึ่ง
<laughs> เสียอีกหนึ่งแต้มครับ
กองเชียร์แล้วครับอันนี้คุณพ่อของน้องปังกายนะครับอันนี้ก็ญาติญาติของน้องปังกาย
<laughs>
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ไปเกี่ยลูกเลยจะได้วัดหน่อย
สองศูนย์ เสียแต้มเดียวครับ
ครับสองคะแนนนะครับผม อ่าสวัสดีครับคุณ โอ้เล่นกันไกลเนี่ย
โอ้โหขนาดขนาดเด็กเล่นนะครับสิบเมตรนะครับเนี่ยเขาไม่ได้เล่นไกลนะ ได้ไหมจะจับไหมบังกาย จับจันไหมลูก บังกายจับระยะตีตัวเองเลยครับ
ไม่ไม่ต้องใกล้มากน้องน้องไม่ทัดโยนโยนให้
อันนี้อันนี้ฉลาดเกินอายุอยู่นะครับดูเบสิกการเล่นเปตองรู้เลย เด็กเก้าปี
ไม่ได้ไม่ได้เข้าเลยรถ
วันนี้จะได้ตีหรือไม่ก็อยู่ที่น้องเมทัศน์เข้านี่ครับถ้าเมทัศน์เข้าคุมโซนได้
ฟีฟ่าเข้ามาแล้วนะครับผมฟีฟ่า ก็
บังกายก็ได้ตี
น้องเมทัศน์เข้านะครับ
วันนี้ได้ตีแล้วสองลูกแต่ลูกมันซ้อนกันเขาพยายามตีครับ
มาดูกันนะครับ
โอ้เปลี่ยนด้วยทีนี้จะได้ดู ดู ดูฟีฟ่าเข้า โอ้โห ลากแก่นไม่กินเฉยเลย
โชคดีมาก
ทำได้ไงพี่ ลากแก่นทำได้ไง โอ้โห ดูเมทัศน์เข้าครับ
เอาไม่ทัดเข้า
ครับผมไม่ถึงเบาไปหน่อยนึง อันนี้น่าจะเด็กกว่าเพื่อนครับแปดปี นี่เอาจริงเอาจังเหมือนกันนะครับนี่ถ้าถ้าเล่นแพ้ดูนะครับร้องไห้ <laughs> คอยดู <laughs> เมทัศน์ <laughs> อ่าจัดระเบียบ การยืนอย่างดีอ่า คิดอยู่นะครับโอ้โหปักปักเบียน ปาด
โอ้เข้า
สุดยอด
เข้ามาได้ยังไง
ลูกลูกนี้อาจจะได้ให้ทีมได้แต้มเลยนะครับเพราะว่า Gundam จะตีเดินหรือไม่เพราะมันไกลครับมันระยะสิบเมตรผู้ใหญ่ตีแล้ว
อันเนี้ยพันลูก ร้อยลูกก็จะได้สักลูกโยนนะ
ดู Gundam
Gundam ตีนะครับผมลูกนี้
Gundam ก็ปล่อยลูกมาสวยครับ
ได้ใบหนึ่งได้ใบหนึ่งใจเย็น
ตีได้อีกใบหนึ่งเพราะบังกายยังไม่ออกครับ Gundam มาอุ้ยตรงครับลูกนี้ว้าว โอ้ย
ตีติดเลยครับ
ชิบหาย Gundam ตีติดตีจอดโอ้ยอายเด้ เสร็จงานนี้ขอดวลหน่อยนะครับ บังกายเข้ามา
บางลายบางลายแล้วบางลายดีมากเลย
ตอนนี้เหมือนเสียสองอยู่ครับ โอ้ยเสียสามเลย
โอ้ยบานเลย
เสียสามครับตอนนี้ ดูลูกนี้บังกายจะแก้ได้ไหม
ๆ
เสียสามครับ
ป้าใจเย็นๆ
ดูก่อนดูก่อน
สี่หรือเปล่า
สามครับ
สามเหรอ
เออ เอามาเลยทีนี้โอ้โหได้ด้วย
โอเคสี่แล้ว
Gundam บอกเขาแล้วทำเป็นไหมตกทางเขาอะ
ลายบนนะ
<laughs> Gundam เลยอีกลูกหนึ่ง โอ้ได้ด้วยหลุด
แต้ม
สี่แน่ๆแต้มห้าอยากได้หาเอาได้สี่เอง
สี่แต้มสี่แต้มโอเคได้แค่สี่ได้แค่สี่ได้แค่สี่ เก็บเลยลูก เก็บเลยได้แค่สี่
อ้าวผู้ใหญ่อนุมัติสี่ โอ้อันนี้นำหก
กำลังดูแก่น
ศูนย์แล้วครับพลิกล็อกอยู่เพราะว่า <laughs> หกครับ อันนี้เป็นหัวที่สามแล้วนะครับ
นำนครรังสิตไปหก
ดูดีๆดูจุดตกดีๆ
ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็จับลูก
แก่แล้วนะครับเนี่ย
ได้ไหมบังกายได้ไหม
อ่าวังกายได้ไหมครับ เพื่อนเขาให้จับ
ถ้าไม่ได้ก็จับ
อันนี้วางแล้วครับ ดูฟีฟ่าเข้า โอ้ย วันนี้เข้าดีด้วยอีพ่อ
เข้าดีมาก
เข้าดีแถวว่า <laughs> เอ๊ะกันนะ
ตีติด
กันน้ำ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 ดูกันน้ำ
พ่อดูไว้นะ
เอาไหม เอาไหม
เอ้ย
เอ อ
ด้วยเป็นไงอ่ะ
หนึ่ง
เอาเอาดิ
เมทัศน์เข้ามาแท็ก
เข้ามาก่อนดีฟ้า
บ
ฟ้าเข้าบังก่อนเดี๋ยวมันโดนตัวเอง
ู เมทัศน์เข้าเข้ามาเปลี่ยนได้เฉยครับลุง
เปลี่ยนนะ บังเบียด
อันนี้ลูกกลมๆไม่แน่นะครับว่าใครจะแพ้จะชนะตอนนี้ทีม
ช้ามาใหม่
ฟ้าคามนำ หกศูนย์ฮะอันนี้หลุดแหละแต่ลูกนี้ก็อาจจะทำให้ทีมเสียแต้มน้อย
มันยังห่าง
ตีเหรอตีหรือเข้า สั่งเข้าแล้วครับเข้าคุม ทีนี้จะได้เห็นบังกายตีแน่ๆลูก
ลูกหนามันแข็งไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อย
คอยดูนะครับ นั่นนะ กลับมาโอ้ยลูกนี้สวยครับ
ไม่เป็นไร
คมคมไว้หลายๆลูกเดี๋ยวบังกายมีล้นมือเลยตีจอดรับตีเลยนะ
เมทัศน์มาเม็ดเดียว เมทัศน์น้องเมทัศน์มาเม็ดเดียว
หนึ่งกินหกครับแต่ก็ คุมดีครับอาจจะทำให้ทีมเสียแต้มน้อย ลูกนี้มาสวยด้วยโอเคทีนี้จะเห็นบังกายแล้วครับ
เมทัศน์เข้า
ถ้าได้เข้าได้ที่สามจะได้เห็นบังกายตีแล้วครับลูกนี้
ครับทุกท่านเนี่ยโรงเรียนก็เชียร์เชียร์ ลูกหลานหน่อยนะครับ
อ่าทีนี้เห็นบังกายตีเนี่ยปาดเข้าไปตองครับ
โอ้โห ติดเลยนะ
ดูเขาเข้าไปตองพี่น้อง
ติดเลยน้องเมทัศน์เข้าติดเลยนะครับ
เนี่ย
น้องเมทัศน์เข้าต่อนะครับผม
เอาละครับ แสดงว่าไม่ให้ตีแล้วคงจะเข้าแล้วครับเผื่อมันพลาดโดนลูกตัวเอง ดูเมทัศน์เข้าลูกนี้
ดูน้องเมทัศน์เข้ากันครับ
เจ้าระเบียบมากครับจัดระเบียบดีมากเอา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 ถึง วู้เกือบถึง โอ้เมทัศน์เข้าไปตรงไหมเอ้ย ชนชนล่างตัวเองหน่อยนึงก็ได้แล้วเอามาลูกนี้ตรงนะครับเนี่ยตรงอุ้ยไม่ถึงครับไม่ถึง
สองแต้มมาได้อยู่แล้ว
อันนี้ลูก สองแต้มลูกลูกสามต้องได้วัดแล้วครับ โอ๊บ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ดูก่อน
ที่ดูก่อน
ลูกสามไม่ได้
น่าจะสองแต้มอยู่
ได้สองครับตามมาสองต่อหก
แต้มครับสองแต้ม
สองแต้มนะครับ
โอ้เมทัศน์แหม่ครับดีแท้แต้มมือหน่อย โอ้โห
นะครับ
เข้าไปตองสามลูกได้หมดเลย
สนามสามรู้สึกจะ คนผู้ชมเยอะเป็นพิเศษนะครับ นะ เราสามคนแก่คนหนุ่ม
กองอำนวยการบอกว่าทีมเด็ก
บังกายอยากตี
เหลา
ทีมทีมเด็ก ทีมเด็กผู้ชนเยอะเป็นพิเศษ
<laughs> เออถ้า ถ้าให้เขาตีจอดนี้ได้สี่ได้ห้าเนี่ย โอ้
อ่าสวัสดีครับทุกทุกท่าน
เออ
แล้วไม่รู้ทีมอะไรใส่เสื้อเหมือนกันหมด
นครรังสิต
นะ
คอลังสิตหนึ่งสอง
อย่าสลับทีมกันนะ
ตอนแรกก็กรรมการ
อ้าวฟีฟ่าดูดิ
กรรมการ
อืม
กรรมการก็แซวหน่อยนะครับหยอกเย้า
ดูฟีฟ่าเข้าครับลูกนี้
แรงไปลูกแรงไปเอาใหม่ทีนึง
แรงนิดนึง
ดูเหมือน
ขึ้นมุม
ตรง
สวยเนอะ
หน่อยนึง
ดีตึงดี
มันไหลนะดู
อืม
มันไหลมันไหลสนามมัน
เหมือนสวยมันไหล
ลูกนี้เปลี่ยนแน่
ไหล โอเค
เป็นไงล่ะลุงชู ลุงชูเป็นไง
ขนาดผู้ใหญ่ขนาดผู้ใหญ่ยังเข้าได้ไม่ได้เลยมันไหล
ลุงชูเป็นไง กล้าแข่งไหมเนี่ยกับฟีฟ่าเนี่ย
อ่าเราก็ดูกันไปนะครับดูกันไปเชียร์ไปแพ้แพ้ชนะตีส่วนมาก
อุ้ยตรงเลย
เอาเราได้หนึ่งแล้วไม่เป็นไรเข้ามา
โอ้โห
ตองได้หนึ่งแต้มแล้วครับ
ไปฝั่งนู้นนะลูก
วันนี้วันนี้เป็นวันของน้อง Gundam ครับแม่นครับวันนี้
เออแรงไปไม่เป็นไรแต้มหนึ่ง
สวย ได้เม็ดนึงได้เม็ดนึง
ได้กี่แต้มเมื่อกี้
แต้มเดียวครับแต้มเดียว
เจ็ดสองเจ็ดสอง
ได้ได้ได้ไม่ต้องขยับ
เมื่อสักครู่ผมพักหน้ากล้องไว้ผม ไม่ได้ให้เห็น บังกายตีตีตีถูกลูกหนึ่งเหมือนกันครับ Gundam ตีถูกสองลูกครับวันนี้ Gundam ก็มาแม่นเหมือนกัน อ่าดูครับโอ้ลูกนี้สวยสวยมาก ดูเมทัศน์เข้าวังครับ นี่ก็เพิ่งหัดเล่นเปตองคนนี้ สักสองสามเดือนประมาณนั้น อันนี้แรงครับ อันนี้จะเสียเปรียบลูกเขาอยู่เพราะเมทัศน์เขา ยังไม่ถึงแก่นเปตองเท่าไหร่ อันนี้เมทัศน์จะเข้าลูกสองนี่ <laughs> ปู่เขาจัดระเบียบการยืนก่อน <laughs> ตั้งเนียบ จุดตกก็ดูเป็นเหมือนกันครับแต่มือยังไม่ได้ อันนี้ต้องเข้ามาคุมคุมใกล้กว่านี้ ดูนะครับ เมทัศน์จะเข้ามาลูกสามครับ อ่าลูกสามก็ไม่เปลี่ยนแต่เข้าโซนดี จะดูบังกายเหมือนจะตีหรือเข้าไม่แน่ใจครับ อาจจะให้ได้ดูลูกบังกายตีครับลูกนี้ นั่นไงครับ วันนี้เขาตีเปตองสี่ลูกแล้วนะครับผิดสองลูกแรกเพราะว่าลูกซ้อนอยู่เขาพยายามคัด ตีตัดแต้มหรือจะให้เข้าไม่แน่ใจดูอีกนะครับ โอ้ผู้ใหญ่ให้เข้าครับ โอ้แรงแล้วแรงแล้ว ดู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  เขาก็เข้าไปตองดีครับ ชับแน่เปลี่ยน Gundam ต้องตีครับ ดู Gundam ตีนี่ก็วางลูกมือสวยมันก็โว้ยตีจอด โอ้โห มาปล่อยวันนี้เหรอ ตายแล้ว สามแล้วเดี๋ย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 ว สี่ห้าโอ้ยลูกนี้ถึงสิบสองแต้มเลยถ้าเข้าหมด โอ้ยนั่งเข้าก็เป็น แผลล่างไม่เป็นไรเข้าไม่ไม่ตี
ไหลมานิ่ม
โอ้ในคะแนนนำห่างเลยครับได้สามแต้ม เป็นสิบ ต่อสองครับ
ใครบางคนเลย
เมื่อกี้เขาขอถ่ายรูปในไลฟ์สด
จะมืด
อ้าว โอ้ย ตายหา
ที่ขอบเส้นเลย
เข้าไปตองขนาดนี้ไหม
เข้าห่าง
พักแต่ว่า
เนี่ยปล่อยอย่าง
นี่อันนี้ฟีฟ่าเข้าดี
Gundam ต้องเข้าเอ้ย
ถือว่าเด็กเข้าขนาดนี้
เมน ต้องเข้าห่างประมาณเมตรหนึ่ง
ผู้ใหญ่เข้าไม่ได้ดูเมทัศน์เข้ามั้งครับเปลี่ยน หลุดหน่อยหนึ่งลูก
ต้องห่าง
เบา
เมตรหนึ่ง
ก็อยู่ที่เมทัศน์เข้าได้ไม่ได้ด้วยครับว่าถ้าเมทัศน์หลุดนี้บางกายก็ไม่ได้ตีเหมือนกัน นี่นะครับ เจ้าเจ้านี้ถ้าถ้าแพ้นี่ไม่ร้องครับนะโอ้ยสวยอุ้ย เบาหน่อยหนึ่งลูก เริ่มเริ่มน้ำตาคลอแล้ว
ที่หนึ่งที่สองยังไงก็ได้ครับ
ได้ได้ได้แน่ๆเลยครับ
ทีมนครรังสิตมามาปะทะกันกันเองนะครับผม
ลูกนี้แรงโอ้ เอาคมดิบางกายคมดิดูลูกคมบางกายดิครับ นี่ทัดมันเพิ่งเล่นนั่นเห็นเห็นแล้วนะฮะพอเข้าไม่ได้เตรียมร้องไห้นะ <laughs> ร้องไห้แล้ว เด็ก เข้าคุมครับลูกนี้วันนี้บางกายตีผิดครึ่งหนึ่งเลย โอ้ยบางกายหลุดอ้าวฟอร์มก็หลุดแล้วครับ
มองดูลูกล่างนะป้านะ
โอ้โหท่าสวยด้วยเอาท่าสวยด้วย บาบเห็น Gundam ตีแล้วครับท่วมครับลูกนี้ ดู Gundam ตีครับวันนี้ อู้ วันนี้ยกเปตองสวยมากเอาอีกลูกหนึ่ง
ต้องให้น้อง เข้ามาประมาณเมตรหนึ่ง เพราะพื้นมันไอ้นี่พื้นมัน พื้นมันราบ
ตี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  ตีได้ทั้งหมดเลย
น้ำเยอะ
ตีเลย
โชว์หน่อยตี
โอ้โห
เอาตีเด้ตี
ฟีฟ่าตีดูฟีฟ่าตีมั่งครับ โอ้หลุดครับเสียแต้มหนึ่ง
เออเม็ดเดียว
เม็ดเดียว สวัสดีครับ
ผู้หญิงนะครับ
อ่าดูนะครับทีนี้ มาพี่มา อันนี้ดูเมทัศน์ขึ้นครับ ทีมจะไล่ทันไม่ไล่ทันก็อยู่ที่ตัวนี้ครับเมทัศน์เนี่ย เขาเข้าไปต้องหลุดเยอะเกินวันนี้โอ้เข้าสวยวันนี้ ฟีฟีฟ่าเป่าปากเลย อ่าฟีฟ่าอยู่ในโซน โอ้ เกือบชนอ่ะ <laughs> ฟีฟ่าเข้าไปตองดีมาก
ดูเด็กไปเรื่อยๆนะครับผม
ดู Gundam ตีครับเมื่อสักครู่นะถ้าตีถูกเกมไปเลย อุ้ยสวยว้าว
วันนี้เป็นวันของ Gundam
สองลูกเมื่อกี้ตีหลุยทำไมอ่ะไม่งั้นเกมไปแล้ว
บันทึกไว้บ่เนี่ย
มันถึกเดี๋ยวลงคลิป YouTube
โอ้โหเข้าก็ยากยังก็ตีออก
พี่ เอ่อเมทัศน์เข้ามาหลุดลูกหลุดเบา โยนเหมือนลูกแรก มันเตรียมแล้ว <laughs> อ่าดูเมทัศน์เข้าดูครับดูเมทัศน์เข้า
ดูไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ออกว้าว เปลี่ยนด้วยว่างั้น เปลี่ยนสองลูกเลย
ทราบแล้วเปลี่ยน
อ่าดูฟีฟ่าเข้าฟีฟ่าก็มาดีอ่ะ ให้ Gundam ตีออกว่างั้นครับ ผมว่า
คุณตาบอกให้ตีแล้วนะครับ
Gundam ตีถูกไหมอุ้ยข้ามครับ ผมว่ารอบนี้ ไอ้บังกายได้แต้มเนี่ยบังกายยังไม่ออกว้าว เปลี่ยนด้วย
โอ้ยตีแล้วลูกนี้ กายโชว์ฟอร์มดิป้าออกสองใบ
ตีสองออกสองแน่งั้นเนี่ยดูดูดูบังกายตีครับเด็กคนนี้ตีเปตองแม่นมากดูนั่นไงออกสองเลยเห็นไหม ตีเปตองแม่นครับ อยู่ที่ Gundam ลูกนี้ต้องคุมให้อยู่นะครับ โอ้ Gundam ก็เข้ามาสวยโอ้ ดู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 บังกายตีครับลูกนี้เด็กคนนี้ตีเปตองแม่นครับดูต่อ ตรงมากเลยตายแล้วเห็นไหม เข้าสองทีเนี้ย โอ้ยไม่ได้แล้ว โอ้โหสี่ต่อ สี่ต่อเท่าไหร่
สี่ต่อเจ็ดก็
สิบแล้ว ต่อครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้เห็นเห็นไหมครับว่า ถ้าถ้าเมทัศน์เนี่ยวางอยู่ในโซนได้ ตัวนี้มันตีได้บางกายมันตีแม่นกว่าผู้ใหญ่อีกดูนะครับ เมทัศน์เริ่มเข้าได้แล้วอาจจะทำให้เกมเปลี่ยนนะดูนะครับ คะแนนนำห่างอยู่ แต่ว่าตัวเล็กมันเริ่มวางได้โอ้โหเปลี่ยนนะได้ดูได้ดูลูกตีอีกลูกครับดูนะครับ ลูกนี้ข้ามหน่อยหนึ่งครับ ต้องตีครับลูกนี้ นี่ตรงตรงนะครับ ลูกตีโอ้ข้ามเหมือนกันครับ ตกที่เดิมเลย
เมทัศน์เข้ามาลูกเมทัศน์เข้ามา
ตกตกที่เดิม ตีตรงมากเลย
ตีให้ตีตีให้ลงตรงแก่นหน่อยดี
เอาแก่นออก
ตีให้ลงตรงแก่น
ดูเมทัศน์เข้าครับลูกนี้ โอ้โห
เบาไว้เบาไว้
กะชนเขาออกเลย
ไว้ไม่ต้องชน
ดูนะครับ
บังหน้าไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ทำให้อีกแหละ
ไม่ต้องถึงแก่นไม่ต้องถึงแก่น
เบาไว้อยู่หน้าแก่นนะ
ที่หนึ่ง
เป้า
ผมเห็นถ้วยแล้วถ้วยอยู่ตรง
ไม่ถึง
เลยเอาบังกายเข้ามาลูกปิดมุมไม่ได้
ดูวังกายจะเข้าคมครับเห็นเบสิกเปตองเขาเอ้ยโยนสวยด้วยครับ แต่แรง
น่าจะเรียบร้อยดูแล้ว
ถ้าถ้าตีลูกนี้ให้มันเข้า
เขากลัวตีพลาดโดนลูกตัวเองเว้ยสองเลย ตายแล้วทำไมเข้าไปตองดีแท้วะอุ้ยสามห่วยนี่หมดฟีฟ่าแล้วมันจะได้แต้มไหมเนี่ย หมดฟีฟ่าแล้วจะได้แต้มไหมเนี่ยทวมโอ้โหมันมาดีนะเนี่ยไม่ได้แรงไปแรงไป ระวังนะครับอาจมีเขี่ยแก่นโอ้มันได้วะเฮ้ยปาดไม่ได้ไม่ได้ เอาให้เหรอครับ เกมแล้วเออสองลูกเกมเปิดเอามารางวัลรางวัลรางวัลโอ้โหไม่ให้ไม่ให้ก้อนแล้วให้แค่นี้แหละ
เขาก็ให้ลูกหลานเนี่ยได้มีกำลังใจ
โอ้ยว่าจะให้ก้อนไม่ไปว่ะเอ้าเอาเมทัศน์เมทัศน์เอามาลูกเก่ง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 อ้าววางกายครับโอ้เด็กคนนี้ลุ่งลุ่งครับพรสวรรค์ดีมากเอาถ่ายรูปสี่ครับที่หนึ่งที่สองถือว่าพลิกล็อกอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าน้องตัวเล็กเมทัศน์เขาเขาเขาวางไม่ได้ครับบางกายไม่มีโอกาสได้ตีครับคนนี้
น้ำแข็งนะครับมาแจกสปอนเซอร์เต็มกระเป๋าเลยนะครับหนึ่งสอง
ว่าที่ทีมชาติอยู่ในนี้แน่ๆครับ ถ้าไม่เลิกเล่นก่อนพรสวรรค์ดีมาก
หนึ่งสองโอเค
จะรอจะรอดูนะเนี่ยใครจะติดทีมชาติเนี่ยใครจะติดทีมชาติดูเนี่ยอันนี้เพิ่งเล่นเนี่ยก็เล่นดีเนี่ยโอ้โห อันนี้ครับ ก็ นครรังสิตกับอิสระเปตองครับอุ้ยเมทัศน์เหยียบได้แชมป์
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้จะให้ดูต่อไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ
ถ่ายรูปกันเลย
เดี๋ยวถ้ามีแข่งเดี๋ยวจะตาม เดี๋ยวจะตามถ่าย เอ้ไอ้นั่นให้ดูครับ เพราะว่าพรสวรรค์ดีมาก พอดีวันนี้
บังกายมา
น้อง
บังกายมาก่อนเลย
นะฮะว่าที่ว่าที่ทีมชาติไทยครับ
โอเค นะครับ
ครับ